สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับชมพูนะคะ ใน Challenge เทรดวันละ 1 ไม้ 30 วันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะเป็นวันสุดท้ายของ episode 2 แล้วนะคะ ตามปกคลิปค่ะ คือภูไม่สามารถทำ challenge สำเร็จได้ถึง 30 วันนะคะ จากคลิปที่แล้วภูก็ทำ challenge ให้เพื่อนดูถึงวันที่ 22 ใช่ไหมคะความจริงภูก็ยังเทรดยังมี challenge ต่อถึงวันที่ 25 ค่ะ แต่หลังจากวันที่ 25 ภูก็ คือภูก็ทำพอร์ตตัวเองล้างไปเรียบร้อยหมดเลยค่ะ วันที่ 25 นะคะ ตอนแรกภูมีเงินอยู่ในพอร์ตเนี่ย 110 เหรียญอย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่เลยค่ะ ภูเร่งเร็วเกินไปละเนี่ยค่ะภูได้ออเดอร์ที่จุดนี้เลยภูอยากให้เพื่อนดูนี่เป็นออเดอร์สุดท้ายที่ภูทำสำเร็จไว้ของวันนั้น บูก็ทำคลิปนี้เป็น challenge ของวันที่ 26อะค่ะ ตอนแรก เห็นไหมคะ 9 8 7 6 5 4 3 2 1 นี่เลยค่ะ บูก็จบชนะไปนะคะ ด้วยขนาดไม้ 7 เหรียญกำไร 6.67 เหรียญ มีขนาดพอโตมาถึง 117.21 เหรียญ นี่ก็คือภูก็จบงานไป นี่คือ challenge วันที่ 26 ตามแผนของชมพูนะคะ แล้วภูก็ทำภาพคลิปเก็บเอาไว้เรียบร้อยเลยค่ะเนี่ย ว่าจะเอาไว้มาอธิบายให้เพื่อนๆ แต่แล้วหลังจากนั้นพอถึงวันศุกร์เป็นวันที่ภูตั้งใจจะทำคลิปใช่ไหมคะ วันนั้นภูมานั่งเปิดคอม พอภูเปิดคอมเพื่อนภูอยู่ดีก็มาเปิดกราฟค่ะภูรู้สึกขอเทรดสักหนึ่งไม้ได้ไหม บอกตัวเองขอตัวเองค่ะ ความจริงแล้วตัวเองไม่ควรจะเทรด แต่ก็ยังถามตัวเองว่าขอเทรดสักหนึ่งไม้ไหมได้สิ จาก 117.21 เหรียญค่ะ ภายใน 20 นาทีเพื่อนๆ พอร์ตภูเหลือแค่นี้ค่ะ ให้เพื่อนๆเห็น 0.11 เหรียญ เฮ้ยเพื่อนๆ มันเป็นอะไรที่ภูรู้สึก แย่มากค่ะ เพราะว่าภูอะสร้างมา 25 วัน จากเงิน 11 เหรียญนะคะ เทรดจนกำไรมันมาถึง 117 เหรียญเนี่ย ภูก็ค่อยสร้างมาเพื่อนๆภูรู้สึกว่าพอร์ตภูใหญ่ขึ้น ค่อยๆใหญ่ขึ้น แล้วก็เทรดได้เทรดขนาดไม้ถึง 7 เหรียญแล้วอะ แต่อยู่ดีภูก็ทำมันพังหมดเลยค่ะ เหลือ 0.11 เหรียญ แบบอารมณ์ตอนนั้นภูแบบ พูดไม่ถูกอะค่ะ มัน มือภูเนี่ยมันร้อนๆหนาวๆ มันพูดไม่ถูกเลยอะแล้วมันทั้งดิ่ง ทั้งแย่หัวใจจะเขาเรียกว่าหัวใจแตกสลาย <laughs> มันพูดตอนนี้ก็ตลกนะคะ เพราะว่าอันนี้เหตุการณ์ผ่านมาหลายวันแล้วค่ะ มันเกิดมาตั้งแต่วันศุกร์ วันนี้คือวันจันทร์ค่ะ ที่ภูมาทำคลิป ภูคิดไม่ออกเลยว่าจะทำยังไงต่อไปดี ภู จะเลิกทำคลิปเลยดีไหม เพราะว่าภูทำ challenge ไม่สำเร็จ ตอนนั้นภูแย่มากอะค่ะ แล้วภูก็เล่าให้แฟนฟัง คือแต่จริงๆภู คือวันนั้นภูอยู่คนเดียวด้วย ภูไม่รู้จะแบบคุยกับใคร แต่ตอนหลังภูก็เลยตัดสินใจโทรไปเล่าให้แฟนฟัง แฟนก็บอกว่า ทำไมต้องเลิกด้วยล่ะ ก็ เอาประสบการณ์ของเรามาแชร์ให้เพื่อนฟังสิอะไรเงี้ย ข้อผิดพลาดของเรา จะได้เป็นประโยชน์กับคนอื่น ใช่ค่ะ หลังจากนั้นภูก็ คือเขาบอกว่าอย่างนั้นเขาก็เป็นกำลังใจให้นะ ให้ชมพูเนี่ยกลับมาทำต่อ มาทำคลิปต่อ แล้วก็มาแชร์ให้เพื่อนฟัง เพื่อนๆถึงได้ยังได้มา ดูคลิปนี้นะคะ เพราะว่ามันมีประโยชน์มากๆเลย สิ่งเริ่มต้นของความพ่ายแพ้ทุกอย่างเนี่ย มันเกิดจากตัวเราจริงๆค่ะ มันเกิดจากการไม่มีวินัย แล้วก็ไม่ทำตามแผน ชมพูเอาแผนมาพร่ำบอกคุยกับเพื่อนๆทุกๆวัน แต่ชมพูก็ไม่ค่อยทำตามแผนของตัวเองเลย ต่อให้เราเนี่ย เทรดได้ดีแค่ไหน หรือสามารถวิเคราะห์กราฟได้ดี แต่สุดท้ายเนี่ย ความพ่ายแพ้การล้างพอร์ตเนี่ย มันเกิดจากนิสัยของชมพูล้วนๆเลยค่ะ มันเป็นเพราะว่าเราไม่ยอมแบบ อย่างเช่นวันนี้เราควรจะจบงานแล้ว ไม่ควรจะเทรดอีก แต่ชมพูก็ ยังมาเทรดอีก แล้วที่สำคัญ นี่คือข้อแรกใช่ไหมคะ ข้อแรกคือ จบงานแล้วไม่จบ แต่ก็ ยังมาเทรดเกิน แอบมาเทรดอีก ข้อ2ก็คือ แพ้แล้วไม่ยอม stop loss อีก เนี่ยค่ะ แทนที่เราจะแพ้นิดเดียวก็เลย โอ้โห ลุกลามใหญ่โต เนี่ยแหละค่ะ ครูก็อยากให้เพื่อนดูนะคะ นี่ จุด เริ่มของการพ่ายแพ้ของเรานั้นเนี่ย จากแผนการเทรดข้อแรก เทรดวันละ1ไม้ ชมพูก็ไม่ทำตามแผนละ จากข้อ 2 ควรเทรดรอบละ10 นาที ชมพูก็ไม่ค่อยจะทำตามแผนเท่าไหร่ค่ะ บางทีภูก็จะนั่งรอไปเรื่อยๆจนกว่าตัวเองจะได้ออเดอร์ที่ตัวเองต้องการ แต่ข้อ 3 เนี่ยใช้ขนาดไม้ตามแผนภูคิดว่าก็ยังพอทำได้อยู่ อาจจะมีเกินบ้างแค่เหรียญ2เหรียญแต่ก็ มันอันนี้ไม่ค่อยผิดพลาดเท่าไหร่ แต่ข้อ 4 ก็คือเทรดช่วงที่ว่างหรือเสร็จภารกิจแล้ว นี่ก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้างค่ะครึ่งๆกลางๆนี่ส่วนข้อ 5 เนี่ยแทบไม่ทำเลยค่ะ Challenge ภู25 วันภูทำสมาธิแค่2ครั้ง อันนี้ยอมรับเลย แล้วก็มีข้อ 6 ค่ะที่ตัวเองทำได้ สรุปนะคะภูก็เลยแบบ ไม่สามารถทำตามแผนการเทรดตัวเองได้แบบเกินครึ่งอะค่ะ มันก็ แค่ข้อ 1 กับข้อ 2 นี่ก็เห็นแล้วว่ามันเป็นเพราะตัวเราเองใช่ไหมคะ ภูก็เลยคิดว่า ภูจะต้องแก้ไขค่ะ พอภูคิดได้จากนั้นแล้วเนี่ยคืนนั้น คือตอนแรกภูล้างพอร์ตไปตอน 4 ทุ่ม คือวันศุกร์หลังจากนั้นภูก็เลย ตอนแรกภูก็จะทำ challenge เลยค่ะ นี่ค่ะ หลังเที่ยงคืนคือมันเป็นคืนวันเสาร์แต่ว่ามันเป็นประมาณช่วงตีหนึ่งเที่ยงคืนตีหนึ่ง หลังจากนั้นภูก็เทรดเติมเข้าไป11เหรียญค่ะภูเทรดได้21เหรียญภูก็เลยคิดว่า ภูรีบถอนเงินกำไรของตัวเองออกมาก่อนเลยดีกว่า จากที่ภูเสียใจว่าตัวเองแพ้อีกแล้วแพ้อีกแล้วเอ้ยทุนเราก็ล้างพอร์ตเกลี้ยง ภูก็ได้เงินตรงนี้มาปลอบใจตัวเองหน่อยนึงอย่างน้อยภูก็ได้ทุนตัวเองกลับคืนมาแล้วก็มีกำไรติดไม้ติดมือมานิดๆหน่อยๆมันทำให้ภูรู้สึกดีขึ้นมาหน่อยตรงจุดที่ว่าอย่างน้อย25วันเนี่ย ทุนภูก็ยังอยู่นะ ภูก็จะเสียอย่างมากตอนนี้ที่ภูสูญเสียไปคือเวลา25วันของตัวเองที่ตัวเองเนี่ยไม่ทำตามวินัย ก็ถือว่าเป็นค่าวิชาค่ะเป็นบทเรียนที่ค่อนข้างแพงค่ะใช้เวลาของเรา ถึง21วัน แต่เราก็ต้องลงทุนอะค่ะการเทรดจะสำเร็จได้อะเราก็ต้องเอาเวลาเข้ามาลงทุนมาแลกกับมัน วินัยเนี่ยเป็นอะไรที่ราคาแพงจริง สำหรับเพื่อนที่ยัง เป็นกำลังใจให้ชมพูนะคะมูก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะก็ไว้ติดตามกับชมพูนะคะ กับ episode ใหม่นะคะชมพูยังไม่หยุดแน่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะวันนี้ชมพูก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ